บรรยากาศการจัดตั้งเวทีการเตรียมสถานที่นะครับว่า จะตั้งยังไงนะครับ ตั้งยากปานใดเนาะครับผมใส่คนหลายบอนะครับ ตั้งแต่จัดทั้งเก็บนะครับผม วันนี้ก็อาจจะแคบเล็กน้อยนะครับ สถานที่ ของตั้งนะครับแล้วก็เป็น นะครับแต่ละแผนกก็จะแบ่งหน้าที่กันนะครับผม เข้ามาแล้วแชร์ต่อด้วยนะครับ เป็นนู่น นี่เป็นข้างบนนะพี่น้อง นี่เป็นสองผักนะครับตรงนี้เป็นข้างบน ที่เป็นโน่นเป็นข้างบนทั้งสี่เนาะ ไปที่เฮาเอตั้งอยู่ข้างล่างพุ่นละพี่น้อง คนก็จะเบิ้งอยู่ข้างบนเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ต่อผมในเด้อครับผม อยากดูที่ไหนอยากดูอะไรถามได้เด้อเดี๋ยวถ่ายเบิ้งนะครับพี่น้อง กำลังเปิดเอาลำโพงเครื่องเสียงกำลังติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ รถลำโพงจะมีอยู่สองคันนะครับผม รถลำโพงรถมิกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ทางด่านรถบัสกะจอดอยู่ข้างทางนะครับผมสิจอดเลี่ยงกันอยู่ข้างทางเลยเนาะ ข้างหลังก็สิเป็นป่ามันพี่น้อง บรรยากาศดีที่แบบ ที่เป็นเขาอ้อมเนาะครับข้างหลังกับด้านหลังก็จะเป็นป่ามันหลังกับป่ามันก็จะเป็นเขานะครับผม บรรยากาศจะดีนะครับ บรรยากาศจะเย็นดีสบายนะครับมื้อแลงเนาะ พี่น้องมาเบิ่งหมอลำกะอ่าใส่หมวกใส่เสื้อยาวนะไม่เด้อใส่ห่มมา นั่งเบิ่งหมอลำนะครับนำกันนะครับ อากาศอาจจะเย็นสบายนะครับมื้อแลงเนาะ กะข้างนอกก็สินั่งอยู่เครื่องที่ล่ะว่าข้างล่างก็จะเป็นเวทีตั้งเนาะครับผม ร้านค้าร้านค้ากำลังเตรียมสถานที่แล้วนะครับ วันนี้ร้านค้าหลายเด้อพี่น้อง ร้านขายของเยอะอยู่นะครับ สีซักผ้ากันท่านได้ซักผ้าอยู่นะครับ บรรยากาศ พนาน้อยครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ต่อด้วยนะครับผม